ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลายสิ่งหลายอย่างเกินจะคาดเดา การเตรียมตัวเองให้พร้อม ปรับตัวเองให้ไว การเรียนรู้ที่จะเพิ่มพูนทักษะของตัวเอง ให้สอดคล้องกับยุคสมัย สอดคล้องกับการพัฒนาในทิศทางของโลก เป็นเรื่องจำเป็น Lifelong Learning รูปแบบการเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆด้วยตนเอง ซึ่งจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงวัยไหน หรืออาจจะพูดได้ว่าการศึกษาเรียนรู้ไม่ได้จบแค่ในโรงเรียน หรือมหาวิทยาลัย ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยผู้ใหญ่ หรือวัยชรา ก็ยังสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง และ Lifelong Learning เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณก้าวหน้า และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาคนให้มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก มีโอกาสพัฒนาหรือเพิ่มพูนทักษะของตนเองให้สูงขึ้น หรือปรับเปลี่ยนทักษะของตนเอง ตามความถนัดหรือความจำเป็น ผ่านการมีส่วนร่วม3เสาหลัก ได้แก่ รัฐ เอกชน และท้องถิ่น โดยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนรู้ของคนไทยทุกช่วงวัย ตั้งแต่แรกเกิด จนเสียชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส ห้องสมุดประชาชนกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนยุคใหม่ ไม่เพียงจำกัดแค่เป็นที่อ่านหนังสือเพียงเท่านั้น แต่ยังต้องเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชุมชน สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นที่สาธารณะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ สร้างการเรียนรู้ เพื่อการพบปะสังสรรค์ และการแสดงออกได้อีกด้วย ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระแสง ตั้งอยู่ตำบลอีปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นศูนย์การเรียนรู้นอกโรงเรียนประจำอำเภอพระแสง มีเป้าหมายการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย แบบบูรณาการในทุกระดับและทุกช่วงวัย มีการจัดโครงการส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ เดินทางไปยังชุมชนตำบลต่างๆ ในเขตอำเภอพระแสง เพื่อกระตุ้นให้เด็กๆ มีนิสัยรักการอ่าน เริ่มจากการอ่านนิทานที่ชื่นชอบ และทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความฉลาดทางอารมณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีการจัดตะกร้าหนังสือให้บริการกับบ้านหนังสือชุมชน โครงการห้องสมุดสาขา การมอบสมุดบันทึกรักการอ่าน เพื่อให้ผู้อ่านได้จดบันทึกเรื่องราวที่ตนสนใจ และชื่นชอบ โครงการห้องสมุดชาวตลาด โดยลงพื้นที่ แจกใบความรู้ แผ่นพับ เรือหนังสือต่างๆ ให้กับแม่ค้าชาวตลาดในชุมชน และที่สำคัญ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพระแสง ได้ดำเนินโครงการเชิงนวัตกรรม Book to You หนังสืออ่านฟรี Delivery ถึงบ้าน เป็นโครงการหนึ่งของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มีวัตถุประสงค์ให้ประชาชนได้เข้าถึงการอ่านในรูปแบบที่ทันสมัย เข้าถึงง่าย ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ ให้ความรู้ในการประกอบอาชีพต่างๆ ทำให้เกิดกระบวนการสร้างสรรค์นำไปต่อยอดหารายได้เพิ่มในครอบครัว เห็นได้ว่าห้องสมุดประชาชนภายใต้สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น เพื่อให้คนไทยทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ทักษะที่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิต และมีภูมิคุ้มกันปรับตัวทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลก